สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ชวนชมรถสวยมือเดียวป้ายแดงสภาพตีให้หนึ่งในร้อยเลยครับคันนี้สวยจัดจ้านมากๆนะครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เบอร์โทรอยู่นี่นะครับ รถอยู่เมืองทองธานีนะครับ บริการจัดส่งให้กับสมาชิกได้ทั่วประเทศนะครับ แจ้งจากช่อง YouTube ขอส่วนลดและการันตีการจัดส่งท่านได้รถแน่นอนนะครับ รถสวยมากๆนะครับคันนี้ Civic เอฟ ดี นางฟ้า หนึ่งจุดแปด ออโต้ ปี สองพันหก Airbag เอ บี เอส Disc Brake ครับ กว้างขวางนั่งสบายทรงหรูดูดี ห้ามพลาดกันนะครับสำหรับคันนี้คัดและเช็คมาทุกระบบนะครับ ใช้งานได้เลยครับ ไม่ต้องเก็บซ่อมไม่ต้องทำอะไรครับ ซื้อไปเติมน้ำมันขับเลย ของเหลวเปลี่ยนถ่ายเรียบร้อย คันนี้เป็นรถมือเดียวนะครับ เปลี่ยนถ่าย ของเหลวให้เรียบร้อย คันนี้น่าสนใจมากๆนะครับ ซื้อขายกันในบ้านนะครับ ส่งต่อกันในบ้านนะครับ เจ้าของประวัติชัดครับ ใครที่สนใจนะครับ หาเอาไว้ใช้งานนะครับ ใช่ชอบชมเช็คนะครับ อยู่ใกล้เมืองทอง โทรเจรจาสอบถามไลน์ไปได้ครับ หรืออยู่บ้านไกลนะครับ ก็ซื้อได้เลยครับ การันตีว่าไม่มีชนหนักไม่ตัดไม่ต่อไม่พลิกไม่คว่ำไม่จมครับ รับรองว่ารถสวยหนึ่งในร้อยสำหรับ เอฟ ดี นางฟ้าตัวนี้ฝากไว้พิจารณานะครับ แจ้งจากช่อง YouTube ขอส่วนลดและการันตีการจัดส่งนะครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ รถสภาพดีราคาน่าสนใจมากๆนะครับ กับความกว้างขวางทรงหรูๆแบบนี้นะครับ ดูภายในนะครับ กว้างขวางนั่งสบายระบบไฟฟ้า เซ็นเซอร์ล็อก แอร์แบ็ก เอ บี เอส ดิสเบรกครับ อื้อหือ ดีงามมากๆครับ นานๆจะเจอตัวสวยๆแบบนี้แล้วคัดและเช็คมาอย่างดีด้วยครับ น้องคนที่ดูแลคันนี้ก็เปิดอู่แล้วก็เปิดอู่สีนะครับ ฉะนั้นจบในที่เดียวแล้วครับ ถ้าไปจากที่ใดไม่จบไม่รู้จะไปจบที่ไหนแล้วนะครับ และถ้าไม่สวยเราก็ไม่ส่ง ไม่ดีเราก็ไม่ซื้อมาครับ ฉะนั้นคันนี้นะครับเช็คแล้วคัดแล้วครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำการันตีโครงสร้างนะครับ ถ้าตรวจสอบพบเจอครับ คืนเงินให้เลยครับ หน้าเดิมหลังเดิมสวยๆครับ กว้างขวางนั่งสบายทรงหรูดูดีในราคา สองแสน แบบนี้นะครับ ต้องบอกเลยว่าน่าสนใจมากๆนะครับ กับ เอฟ ดี นางฟ้านะครับ การซ่อมบำรุงดูแลอะไหล่นี่เยอะมากๆนะครับ ดูได้ครับ ในแฟนเพจแฟนคลับของ เอฟ ดี นางฟ้านะครับ รถสวยสภาพดีงาม ราคายอดเยี่ยม จัดได้เลยครับ คันนี้ไปดูรถทดลองขับนะครับ แจ้งจากช่อง YouTube ขอส่วนลดได้เลยครับ รถสวยสภาพดีการันตีมาแบบนี้ครับ งามจริงงามจังซื้อได้เลยครับ ขอบพระคุณทุกการติดตามและรับชมนะครับ หวังว่า เอฟ ดี นางฟ้าตัวนี้จะเป็นตัวเลือกให้กับสมาชิกที่กำลังหารถใช้งาน เน้น Civic เน้นนางฟ้า เน้น เอฟ ดี คันนี้ห้ามพลาด ห้ามพลาด ขอย้ำเลยครับ กราบขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและรับชมนะครับ นี่ไมค์แท้นะครับ ไม่มีการกอไมค์แต่อย่างใด ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับแอดมินหน่อยนะครับ จะพยายามหารถสวยๆ เน้นคุณภาพ เน้นดีๆ เน้นงามๆมาฝากสมาชิกนะครับใครที่ดูไม่เป็นเช็คไม่ได้นะครับ ในส่วนของการตัดต่อพลิกคว่ำจมน้ำนะครับ ผมเช็คให้ ผมดูให้ ผมการันตีให้อีกต่างหากนะครับส่วนเกียร์เครื่องยนต์เนี่ยยังไงก็ซ่อมได้ครับ ช่วงล่างก็ซ่อมได้ แต่ถ้าตัดต่อพลิกคว่ำจมน้ำนี่ซ่อมไม่ได้แน่นอนนะครับ และดูยากด้วยครับ เกียร์เครื่องยนต์นี่สตาร์ทปึ้งเดียวรู้เลยครับว่าเครื่องดีนิ่งเรียบเงียบหรือเปล่า ช่วงล่างโดดหลุมสองลูกรู้เรื่องครับ ฉะนั้นคันนี้คัดและเช็คมาแล้วนะครับ กราบขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตาม ถ้าชอบนะครับ คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียด คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดนะครับ ดูรูปต่อได้เลยครับ รูปยังมีอีกเยอะนะครับ จัดได้จัดนะครับ แจ้งจากช่อง YouTube ขอส่วนลดได้เลยครับ กราบขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ